สวัสดีจ้ะเพื่อนๆทุกคนทุกคนวันนี้ก็ จินดาพรก็มาทำคลิปขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจนะที่ว่า เข้ามาติดตามรับชม ติดตามช่องของจินดาพร Waa's Mum นะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆจ้ะขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจจ้ะ ขอบคุณมากๆจริงๆจ้ะขอบคุณจากใจจ้ะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ นั่นแหละจ้ะ เนาะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจป้าไม่รู้จะขอบคุณยังไงจ้ะก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะจ้ะขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณมากๆจ้ะ เพื่อนๆคนไหนที่ว่ายังไม่นั่นก็ เม้นไว้ใต้คลิปนะทุกคนทุกคน ขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะ พิเศษทุกๆคนจ้ะขอบคุณจ้าขอบคุณ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะ ก็ ขั้นตอน หนึ่งก็ผ่านไปแล้วเนาะ ก็ ว่าจะไลฟ์สดก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็เลย ทำเป็นคลิปนะ เป็นคลิปมาขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะจ๊ะที่ว่า แล้วแต่นะแล้วแต่อายุอ่ะป้าขอขอบพระคุณขอบพระคุณจ้ะขอบพระคุณจากใจจริงๆจ้ะ ขอบพระคุณจากใจป้าเนี่ยจ้ะจริงๆขอบคุณมากๆจ้ะไม่รู้จะพูดยังไงอะจ้ะ แล้วขอขอบพระคุณขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากๆค่ะจ้ะ ขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะทุกคนทุกคนจ้ะขอบคุณมากๆจ้าขอบพระคุณจ้า มีอะไรก็เม้นไว้ใต้คลิปนะขอบพระคุณจ้าขอบคุณทุกคนจ้า ขอบคุณมากๆจ้า ก็เป็นคลิปขอบคุณ เป็นคลิปสั้นๆนะนะ ก็ขอบพระคุณทุกๆพลังแรงใจนะ นะจ๊ะ เม้นไว้จ้ะเม้นไว้จ้ะ ขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณจ้า ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจขอบพระคุณมากๆจ้า ขอบคุณมากจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าลืมนะอย่าลืมเม้นไว้นะขอบคุณจ้า